สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาล่างนะคะ ก่อนจะไปลาวพัฒนาล่างก็ยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ของรัฐบาลไทยเนาะ ออกห้าหกสามนะคะ กับสามสองข้างล่างนะคะ ใครถูกสองตัวล่างก็ดีใจด้วยนะคะ ถูกสองตัวบนก็ดีใจด้วยนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูลาวพัฒนานะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel นะคะ แอดก็หายไปหลายงวดนะ จะพยายามนะคะ กลับมาทำให้ครบทุกงวดเนาะ อ่ะ มาดูของสูตรแรกนะคะ ของล่างนะ แบบสี่ตัวนะคะ สูตรนี้ใช้หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อยบวกกัน แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ ก็จะได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อันนี้นับเรียงตัวไปเลยนะคะ ออกสี่หนึ่ง เห็นไหม เดี๋ยวแอดจะขยายให้นะคะ เอามาดูงวดที่สองนะคะ ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งออกเก้าหกนะคะ เข้าที่เลขหกหลักสิบ งวดที่สามได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ออกหกเจ็ดนะคะ เข้าที่เลขเจ็ดเนาะ งวดที่สี่นะคะ ออกสี่ ได้สามสี่ห้าหกออกสี่ห้านะคะ เข้าสองตัวนะคะ เข้าหลักสิบหลักหน่วย งวดที่ห้านะคะ ได้ศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง ออกแปดเก้านะคะ เข้าที่เลขเก้าหลักหน่วย งวดที่หกนะคะ ได้สองสามสี่ห้า ออกสองสี่ เข้าที่เลขสองกับเลขสี่นะคะ เข้าหลักสิบหลักหน่วยของล่างนะคะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกศูนย์สี่นะคะ มาดูงวดที่แปดนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งสองสาม ออกสองหนึ่งนะคะ มาดูงวดที่เก้านะคะ ได้ศูนย์หนึ่งสองสาม ออกห้าสอง งวดที่สิบหลุดนะคะ เราจะข้ามนะ งวดที่สิบเอ็ดได้ศูนย์หนึ่งสองสาม ออกหนึ่งหนึ่งนะคะ สูตรที่นี้ได้หนึ่งสองสามนะคะ เดี๋ยวคำนวณเดี๋ยวจะไปคำนวณอีกทีนะคะ ให้ครบทุกสูตรก่อน เอามาดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนนะคะ คูณด้วยสอง ลบด้วยหนึ่ง ได้สาม สี่ ห้า หก ออกสี่ หนึ่งนะคะ เข้าที่เลขสี่เนาะ งวดที่สองนะคะ ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ออกเก้าหก งวดที่สามได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ออกหก เจ็ด หลุดนะคะ งวดที่สี่เข้าสี่ห้า มาดูงวดที่ห้านะคะ ได้เจ็ด แปด เก้า ออกแปด เก้านะคะ งวดที่หกได้สาม สี่ ห้า หก ออกสอง สี่ แอดไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอดนั่งคิดทั้งวัน เดี๋ยวต้องไปบนต่อนะคะ แต่บนอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ถ้าแอดทำไม่ทัน มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกศูนย์ สี่ งวดที่แปดได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ออกสอง หนึ่ง งวดที่ห้านะคะ ได้ห้า หก เจ็ด แปด ออกห้า สอง งวดที่สิบนะคะ ได้เจ็ด แปด เก้า ออกเก้า แปดนะคะ เข้าทั้งสองตัวนะคะ งวดนี้ออกเก้า แปด เอามาดูงวดที่สิบเอ็ดหลุดนะคะ สูตรนี้หลุดสองงวดนะคะ ขออภัยแอดวางกระดาษไม่ตรง อ่ะ มาดูงวดที่สิบสองนะคะ ได้สาม สี่ ห้านะคะ อ่ะ มาดูสูตรที่สามกันนะคะ สูตรนี้เข้าแต่หลักสิบนะคะ ถ้าเป็นหลักหน่วยจะหลุดนะคะ สูตรนี้ใช้นี่นะคะ ใช้หลัก หลักพันกับหลักร้อยบวกกันนะคะ งวดแรกได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วตัวสุดท้ายบวกด้วยสองนะคะ ออกสี่ หนึ่ง เข้าที่เลขสี่กับเลขหนึ่งนะคะ งวดที่สองได้ห้า หก เจ็ด เก้า ออกเก้า หกนะคะ งวดที่สามได้ห้า หก เจ็ด เก้า ออกหก เจ็ดนะคะ งวดที่สี่ได้สาม สี่ ห้า เจ็ดนะคะ ออกสี่ ห้า งวดที่ห้านะคะ ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ออกเก้า แปด งวดที่หกหลุดนะคะ มางวดที่เจ็ดนะคะ ได้หก เจ็ด แปด ศูนย์ ออกศูนย์ สี่ งวดที่แปดหลุดนะคะ มางวดที่เก้านะคะ ได้สาม อันนี้แอดเขียนผิดนะคะ สาม สี่ ห้า เจ็ดนะคะ เข้าที่ห้า สอง มาดูงวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบได้เจ็ด เก้า หนึ่ง ออกเก้า แปด งวดที่สิบเอ็ดนะคะ ได้เจ็ด เก้า หนึ่ง ออกหนึ่ง หนึ่ง เอามาดูสูตรนี้ สูตรนี้ใช้หลัก หลักพันบวกกับหลักร้อยนะคะ สูตรที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวแอดขอใช้ดินสอนะคะ อ้าว ดินสอหาย รอแป๊บนึงนะคะ เนื่องจากแท่งมันยาวนิดนึงนะคะ ก็เลยหาไม่ค่อยเจอ อ้าว เออ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหาดินสอนิดนึง เอ๊ะ เมื่อกี้ก็จับจับอยู่นะ ยางลบ ร่วงตรงไหนเนี่ย อืม อืม หาไม่เจอนะคะ ดินสอ เดี๋ยวใช้ปากกาไปก่อนก็แล้วกัน อืม ก็หยิบว่าหยิบมาอยู่นะ แป๊บนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องลบด้วยเนาะ แอดหาดินสอไม่เจอ อ่ะใช้ปากกาก็ได้ อ่ะ มาดูสูตรแรกนะคะ สูตรแรกมัน สูตรแรกมันใช้หลักพันกับหลักร้อยบวกกันนะคะ สูตรที่หนึ่งเนาะ ตรงนี้นะคะ หลักร้อยกับหลักพันบวกกันได้สอง สอง สอง สาม สอง สาม สี่ แล้วตัวสุดท้ายบวกด้วยสอง อันนี้สูตรหลักสิบนะคะ นี่สูตรที่หนึ่ง มาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองได้แสนคูณสอง แสนคูณสองลบด้วยหนึ่ง แสนคูณสองก็เจ็ดสองสิบสี่นะคะ เจ็ดสองสิบสี่ สิบสี่ก็สามสี่ ห้าหก สูตรนี้นับเรียงตัวนะคะ มาดูสูตรที่สาม สูตรที่สามได้ สูตรที่สามใช้ ใช้หมื่นบวกพันบวกร้อย แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเทียบตัวชน ชนที่สาม ที่สี่ ชนสาม สี่ สาม สี่ ถ้าลองลงมาก็ สอง สองกับหก สูตรที่สอง สูตรนี้ชอบมาสาม สี่ หก สอง สาม สี่ อันนี้คือหลักสิบนะคะ สูตรนี้สูตร สูตรที่แอดให้ดูสูตรนี้ชอบมาหลักหน่วยนะคะ หลุดไปงวดเดียวออกศูนย์สี่ แล้วงวดนี้ก็มา หนึ่งหนึ่ง ก็คือสูตรที่สามนี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ชอบมาหลักหน่วย แล้วก็มีสูตรแรกนะคะ สูตรแรกชอบมาหลักสิบ สูตรแรกชอบมาหลักสิบได้สาม สี่ หก อ้าวไม่ใช่ อันนี้สูตรที่สอง มาหลักหน่วยมากกว่านะคะ อันนี้สูตรที่สอง ชอบมาหลักสิบนะคะ เอ่อ อันนี้แอดเขียนเป็นสูตรแรก สอง สาม สี่ หก ชนกันที่สอง สอง สาม สี่นะคะ อันนี้หลักหน่วย ถ้าจับคู่นะคะ มันจะได้ สาม สอง สาม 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 สี่ แล้วก็ สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ หก สอง หก สาม หก สี่ ถ้าตัวเน้นนะคะ เน้น สาม สาม สี่ สี่ หก สาม หก สี่ สี่ สาม มีตัวกลับ สี่ แต้ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต้มเก้า มีตัวนี้ด้วยนะคะ สาม สอง อันนี้ของลาวพัฒนา อ่า แอดลืมเขียนนะคะ แอดลืมเขียนล่าง เพราะว่าเดี๋ยวแอดจะทำบนให้ด้วย ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เขียนไปล่างก่อนเนาะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนอกจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ